เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดค่ะเจ็ดสิบเอ็ดมีไหมเจ็ดสิบเอ็ด
แล้วเราก็มาถึงแล้วร้านขนมหวานตลาดพลู คิวคิวคิวที่เจ็ดสิบแปดเด้อ วนหลายรอบมากกว่าจะหาเจอที่จริงแล้วพอ ขับรถมาใช่ปะเราก็จะมาเจอสะพานลอยที่มันเขียนว่าตลาดพลู แล้วเราก็เลี้ยว เลี้ยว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 อีกอย่างวะเลี้ยวขวา มาร้านอยู่ตรงนี้เอง คนเยอะ วนหลายรอบมากหาไม่เจอ Google พาหลง เซ็ง
โก้สามแล้วก็ขนมชั้นห้า สีอะไรดีครับ สีเขียวค่ะ
คนเยอะสุดๆ โอ้ยตะโก้มีเฉพาะวันเสาร์เอาพูด
ได้แล้วมีวันเสาร์วันเดียว
แต่เร็วจะจะได้กินไหมเนาะ
คิวที่เท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดสิบแปด
น่าจะได้อยู่เพราะมันเพิ่งได้แค่ นี้เอง
อ๋อ
มัน หกสิบ
ห้าหนึ่งมาเด้อห้าหนึ่งห้าหนึ่งเลย
หกเจ็ดครับหกเจ็ดหกแปดจ้า ใจไว้แค่คุณแม่แต่มันเสียเวลาลูกค้าเยอะ หกแปดหกแปดหกแปด หกเก้า เจ็ด เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่คะถ้าหนูมาเอาสาลี่ที่สั่งต้องจับบัตรคิวป่ะคะ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ
หั่นทุกวันเนาะวันเราไม่รู้กี่ถาด ช่างฝีมือ มีบ้างเหลื่อมๆนิดหน่อย แต่ไม่ต้องใช้ไม้วัดอ่ะ สุดยอดละ เห็นสมัยสมัยก่อนที่เขาจะเป็นไม้อันยาวๆ เป็นท่อนๆ แล้วเขาก็กรีดกรีดกรีดอันนี้ไม่ต้อง อยากกินอ่ะ อยากกินทุกอย่างเลย ไม่ได้ลด
สามอย่างสามกล่อง
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน้ากุ้ง เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดหก เกือบแล้วเกือบแล้ว
ตะโก้ใส่กล่องหกชิ้นหกกล่อง เอ้ยห้ากล่องห้ากล่อง ตะโก้ ครับ ใส่กล่องใส่กล่องหกชิ้นห้ากล่อง
ห้า ห้า
จะได้กินไหมเนี่ย
เราอย่าเราอย่า เราอย่าชูมือมา คนที่เขาเบอร์เจ็ดแปด
ขนมชั้น
เราเราแปดห้าเราแปดห้า
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
ใส่ใส่กล่องเดียวกันเลย
อย่างละห้าเลยเหรอ ไหวปะไหว โอเค
เดี๋ยวมาด้วยกันเหมียว พอมาถึงงานนี้ก็ไปวิ่งด้วยกันจะให้ฉันซื้อคนเดียวฉันเหงา
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนู้นเขาบอกว่าแจ่ม ไปปะ
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
โอเค อันนี้อะไรสังขยาใบเตย
ห้า
อืม
แล้วเราก็เอา
เอาเรียงเลยไหมชิ้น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 ได้หมดเลยไหม
มันจะหมดหรือเปล่า
ได้ไหมอ่ะ ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็วุ้นนู้เขาขอสอง
ได้ ทับเลยก็ได้นะพี่
เดี๋ยวก็กิน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูเกลีย
ธรรมดามันใส่ได้ อันนี้มันมัน
อันนี้มันพิเศษ
ชิ้นใหญ่
อันนี้มันพิเศษ
น้องได้ชิ้นใหญ่เนี่ยเนี่ยพิเศษ
น้องได้ชิ้นใหญ่อ่ะตะแคงไปอย่างนี้นะ
ได้ค่ะซับได้เลยค่ะ
ครับ
เอา
แล้วก็
โอ้หนูอยาก หนูอยากกินทุกอย่าง
อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นอย่างละชิ้น
อันนี้ห่อนะ
ใช่ครับ
ใส่ใส่ห่อใส่
อย่างละชิ้น
กล่องตั้งหกชิ้นน่ะน้อง
ไม่เอาหมด
ก็อย่างละชิ้นนะห่อ
ตกลงห่อหรือใส่กล่อง
เอาง่ายๆอ่ะ เอาง่ายพี่อ่ะ
เอาห่อเขาเลย
เอาได้ได้ได้ เอาเลยพี่
อย่างละชิ้น แล้วก็วุ้นนู้สองชิ้นริมสุดเลย
ตะโก้ใส่กล่องนะคะหกชิ้น
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยที่บอกว่าไอ้มันคืออะไร
สังขยาใบเตยเหรอ
อันนี้ด้วยนะอย่าไปเตย
ด้วยค่ะ ด้วยค่ะ
เออน่ากิน
แล้วก็
ยาฟักทอง
ฟักทองชิ้นหนึ่งแล้วก็วุ้นนู้สองชิ้น
วุ้นสีเขียวเหรอ
เปล่าวุ้นอันนั้นนะครับ
วุ้น
อันข้างล่างอ่ะ
วุ้นวุ้นไข่ริมนู้นนะคะ
อันนี้
นู้นเหรออันนั้นเป็นวุ้นกาแฟอันนี้วุ้นสังขยา
อันนี้นี่นี่นี่ ใช่วุ้นสังขยา
โอเค วุ้นสังขยาสอง
แล้วอะไรฝอยทองเหรอ
อ้วนเอาเม็ดขนุน
ไม่ขนุนหนึ่งฝอยทองหนึ่ง
ที่เรากินหมดนะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้เอาไว้ก่อน
เม็ดขนุนเท่าไหร่
เม็ดขนุนหนึ่งฝอยทองหนึ่ง
เม็ดขนุนหนึ่งถุงฝอยทองหนึ่ง
หนึ่งถุง ตะโก้หนึ่งกล่องจบ
ขนมชั้นสีเขียวหกกล่อง ขนมชั้น
จะกินหมดไหมเนี่ย เอาไปขาย
เอ้ย เอาไปแจกรปภ แจกแม่บงแม่บ้านรปภเดี๋ยวนี้สวัสดงสวัสดีรู้สึกว่า
อันนี้อันนี้อันละสิบบาท อันนี้เออ อันนี้อีกสี่สิบอันนี้ร้อยยี่เออโอเค
ห้าร้อยสิบบาทมีหกสิบสี่ชิ้น มีหนุ่มขนมชั้น ตะโก้หม้อแกงสังขยาวุ้น ข้าวเหนียวตัดข้าวเหนียวหน้ากระฉีกบ้าบิ่นถั่วตัด แล้วก็มีขนมสาลี่อ่าถาดละสี่ร้อย นะคะ โอเค พอคิว ร้อยคิวหมดแล้วว่ะ เออ ตะโก้มีเฉพาะวันเสาร์นะจ๊ะ เป็นเผือกผสม วันนี้ก็เลยคนเยอะมาก ปกติก็คนเยอะอยู่แล้ว แต่วันนี้เยอะเป็นพิเศษ โอเค ได้แล้ว ทันแล้วนะ
สี่สิบแปดบาท
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยสี่สิบแปดบาท
ไหวเปล่า
ข้าวหมูแดงก่อน
ข้าวหมูแดงเหรอ แต่มีคนแนะนำมาตรงนู้นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างนี้เลยเขาบอก
ไหนตรงไหน
เดินออกค่ะ เดินออกไปเนี่ยเลี้ยวขวาแล้วก็ร้านอยู่ตรงนี้
ไปไป
เดี๋ยวมาตามหมูกรอบ
เพราะว่าไปมาก็มีข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงนี่เหรอ เดี๋ยวมากิน แต่อันนี้ เจ้านี้เมื่อกี้ไปนั่งรอขนมหวานอยู่อ่ะ แล้วเขาบอกว่ามาทีไร ผัวสั่งให้มาซื้อทุกที เราต้องซื้อให้ได้ห้าถุง เอาไปใส่ตู้เย็นไว้กินด้วย
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พี่เขามาทีไรอ่ะ คือหนึ่งเลยขนมอ่ะ ให้คนที่บ้านใช่ป่ะ อุ๊ยร้านขนมหวานตลาดพลู อ๋อ
อันนี้เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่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  ตึงตึง อุ๊ยน่ากิน
มีน้ำลายด้วย
<laughs>
ตรงไหนต้องว่างไหมครับ
มีโต๊ะสองโต๊ะสองคน เขาข้างหลังมีที่นั่ง ตึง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  ด้านหลังมีที่นั่งนะ อุ๊ยขอโทษค่ะ พี่คนที่ว่านั่งคอยอ่ะเขาบอกว่าถ้ามาแล้วไม่ซื้อให้ผัวผัวบอกว่าต่อไปไม่ต้องมา ซื้อห้าถุงอ่ะ
ไม่กิน แต่ยังไม่ลองกินเนื้อมัน
หอมอ่ะ
อืม
ตึงตึง อันนี้คือเนื้อน่องลาย ตะเกียบปะ อืม มันหวานเนื้อนะ อืม อืม ฝั่งตรงข้ามร้านลูกชิ้นหมูทำเอง เหมือนเดิม ตะวัน อืม ใช่ใช่ ชอบกินจัง อืม ดีอ่ะ ไม่เหม็นไม่ขมจริงๆ สั่งใส่ถุงเรียบร้อยกลับบ้าน
อืม
ใช่ไหม ลูกชิ้นเอ็น อืม บอกว่า
ลูกลูกชิ้นเขาก็โอเคนะ
อร่อย
อืม
น้ำแก้วละสิบห้าบาท เกาเหลา ถ้วยแปดสิบ ร้อยร้อยยี่สิบพิเศษก๋วยเตี๋ยวหกสิบแปดสิบแล้วแต่ อันนี้พอดีกินหลายอย่างก็เลย อยากไปกินข้าวหมูแดงด้วย แต่เจ้านี้ พอดีว่าเมื่อกี้นั่งรอขนมหวานอยู่ แล้วพี่คนหนึ่งที่ นั่งรอขนมหวานอยู่ด้วยกันอ่ะ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขามาแฟนบอกว่าต้องมาซื้อไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยซื้อเกาเหลาที่เนี่ยไปให้ด้วย ถ้าไม่ซื้อทีหลังไม่ต้องมา แล้วแกบอกว่าอร่อยมาก จริง จริงๆเราไม่ต้องปรุงนะรสชาติมันพอดีเลย
อืม
แต่ถ้าอยากกินเผ็ดหน่อยนึงก็
เขาเขามีพริกไว้นั่นหน่อย
พริกพริกไทยเหรอ
พริกพริกขั่วพริกผัด พริกที่ผัดกับน้ำมันใส่มันรสแจ่ม
จริงเหรอ อ๋อที่ตัวเองชอบอ่ะที่มันเผ็ดเผ็ดอ่ะ
พริกเผาอ่ะอืม ใหญ่
นี่คืออะไรเออไส้อีกแล้วอะ เอ็นแก้วเอ็นแก้ว ดึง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  อุ้ยน่ารัก
มีเสียงหัวเสียงผู้หญิง เอาเนื้อเปื่อย
เหรอ
เดี๋ยวต้องมาอีกที
อีกรอบหนึ่งคือ เนื้อผัดน้ำมันหอยมันมีราดข้าวกับกับข้าวถ้าเป็นราดข้าวหกสิบบาท
ก็ราดข้าวไง ก็ราดข้าวไง
เราจะได้หลายๆอย่าง ก็ กะเพราเนื้อเหรอ
อืม
อืม มันมีอาหารตามสั่งแบบว่าน่ากินเนาะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อ สายเนื้อต้องมา
แล้วก็สั่งเกาเหลาอืม แบ่ง
อืม
ก็แกงเอ็น
ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงถือว่าโอเค
อืม เพราะเราเคยไปกินแบบ
เมืองทองแพงเยอะ แต่เมืองทองอะคุ้มราคาอยู่มันชิ้นใหญ่
ใช่
ใหญ่มาก
เดี๋ยววันหลังวันหลังพาไปกิน แต่ว่าถ้าจะกินเนื้อน่องลายที่เมืองไอ เขาเรียกอะไรวัดดงมูลเหล็กสาขาเมืองทองใช่ป่ะ
ลงมัน
หน้าวัด เอี่ยงว่า เดี๋ยววันหลังไป ชิ้นใหญ่มาก